ชาชาดา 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 วันที่มีเธอใจก็เป็นสุข แม้ทุกเรื่องราวยังไม่เข้าใจ ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันฝันจะไกล เราจะไปให้ถึง แม้ยังไม่แต่ใจไม่เต็มร้อย พ่อแม่มือใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับรายการพ่อแม่มือใหม่เจอกันแบบนี้ครับทุกวันเสาร์เวลา 18:30 น.กับ 3 คำถามนั่นก็คือทดสอบความรู้ท้าทายให้ดูและลงมือทำครอบครัวของเราในวันนี้นะครับขอบอกว่าน่ารักมากๆเลยว่าจะมาลุ้นเป็นพ่อแม่มือใหม่เหรียญอะไรไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินและเหรียญทองต้องมาช่วยกันลุ้นนะครับวันนี้ก็คือมาจากครอบครัวผู้พันเจริญสุข
สมาชิกของครอบครัวนี้ประกอบด้วยคุณพ่อแอป คุณแม่อ้อม และน้องอิมวัย 7 เดือน ครอบครัวนี้มาพร้อมกับการเลี้ยงลูกแบบผสมผสานทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ไว้ด้วยกัน
ตอนนี้เราก็อยู่กับพ่อแอฟแม่อ้อมและน้องอิม
ใช่ค่ะ
ครอบครัวตัวอเหรอครับ
ค่ะ
ครับ
ตามข้อมูลที่บอกมาว่าครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวที่แน่นไปด้วยข้อมูลเพราะว่า
ก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนศึกษาใช่ครับผมศึกษาตั้งแต่ตอน
ครับผม ตั้งครรภ์เลยเหรอ
ตั้งครรภ์น้องแล้วก็จนถึงคลอดน้องทุกวันนี้ก็ยังศึกษาอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
ศึกษาเรื่องผมนะครับส่วนใหญ่
โอ้เรื่องหัวใจ โอ้โหศึกษาขนาดออกมาตัวน้อยขนาดนี้คงไม่ต้องศึกษาอะไรแล้วเลยยะและถือได้ว่าเป็นครอบครัววัยรุ่นนะครับรุ่นใหม่เลยทีเดียวมีหลักความเชื่อโบราณหรือว่าทัศนคติที่แบบว่าปู่ย่าตายายบอกเอ้ยตอนตั้งครรภ์ห้ามนู่นห้ามนี่อะไรบ้างไหมครับ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ก็คือก็ไม่ได้เชื่อซะทีเดียว ก็คือเอายุคเก่ากับยุคใหม่มาประยุกต์คู่กัน อย่างบางทีเขาบอกว่ายุคโบราณจะบอกว่าห้ามซื้อของเข้าบ้าน
ครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนี้โน้น
ตอนตั้งครรภ์
แต่ว่าในยุคปัจจุบันนะคะมันอาจจะไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีเตรียมไว้
เพราะว่า เสื้อผ้าทั้งหมดที่เวลาซื้อเนี่ยคุณแม่เนี่ยแหละจะเป็นตัวบรรจงเลย
ใช่ค่ะ
เลือกเองนะคนอื่นซื้อมาให้ก็ไม่ชอบด้วย
ใช่ ใช่ค่ะชุดแรกที่ออกจากโรงพยาบาลนะคะก็จะต้องเป็นชุดที่คุณแม่ซื้อให้
นะครับฉะนั้น อ๋อเอาล่ะวันนี้นะครับมีข้อมูลอะไร
ค่ะ
ถามได้ทุกคำถามมีคำตอบเพราะว่ากูรูของเราแน่นปึก สุดยอดด้วยสาระแล้วก็คำตอบนะครับตอนนี้ไปพบกับเขากันเลยดีกว่าทั้งสองท่านนะครับกูรูของเรา
กูรูท่านแรกคุณหมอกุ้ง คุณหมอเด็กแสนสวยใจดี มีดีกรีเป็นคุณแม่ลูกสอง กูรูท่านที่สองคุณพ่อโก้ คุณพ่อลูกสองผู้มีคติประจำตัวที่น่าสนใจว่าทำได้ทุกอย่างก็เพื่อลูก
สวัสดีครับ กูรูผู้รู้ ยังสวยยังหล่อเหมือนเดิมนะครับคุณหมอครับเรียนถามนิดนึงอย่างพ่อแม่มือใหม่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นพนักงานบริษัท ในเรื่องของการใช้ชีวิตเวลาการจัดการก็จะต้องจัดแจงไปแบบรูปแบบบริษัทคุณหมอมีอะไรแนะนำไหมครับ
อืมค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานตลอดสัปดาห์เนี่ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะมีเวลาให้ลูกน้อยมากเลยเนาะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีน้อยเนี่ยก็ใช้ให้อย่างกับลูกอย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะเป็น quality time กับลูกทำกิจกรรมร่วมกันตัดใจจากงานหรืออะไรต่ออะไรทั้งหลายให้เวลากับเขามากที่สุดค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือคำแนะนำเบื้องต้นนะยังไม่หมดเพียงแค่นี้ทำไมเหงื่อแตกซิกเลยล่ะ นี่หมอนะครับไม่ได้ฝ่ายปกครอง กูรูพ่อโก้นี่ก็ลูกสอง
ใช่นะ ก็เลี้ยงมาแนวทางเดียวกันเหมือนกันนะครับก็คือผสมผสานระหว่างแนวทางความเชื่อแบบคนรุ่นก่อนแล้วก็เป็นความเชื่อของคนรุ่นใหม่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็เลี้ยงกันแบบผสมผสานก่อนหน้านี้ก็คือถามว่ารู้เยอะไหมไม่เยอะเลยก็รู้เพราะลูกนี่แหละ
ครับ ใช่ ครับ
นะฮะพอได้เลี้ยงลูกได้ค่อยๆดูใกล้ชิดกับเขาเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้จะต้องแก้ไขอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้จะต้องทำยังไงครับ
และด้วยเหตุการณ์แบบนี้ถึงมีคอนเซปต์ที่ว่า
ฮะ
เพื่อลูกทำได้ทุกอย่าง
มันเหมือนกับว่าเราใกล้ชิดเขานะครับเราอยากจะทำอะไรบางทีเราเป็นบางอย่างได้เนี่ยก็เพราะลูกเหมือนกัน
ครับ ผมก็เป็นได้นะบางทีก็เป็นจระเข้ เป็นปลาโลมาเป็นม้า
เป็นม้าเป็นช้าง
ไม่กล้าจะออกปากว่าจะเป็นควาย พอดีพาไปดูอย่างเงี้ยจระเข้ใช่ไหมเดี๋ยวต้องเคยเล่นต้องคานี้
อ๋อ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นหมีแพนด้า
จริงผมก็นั่งกินใบนั่นน่ะเงงเงง
นะกิ่งไผ่
เป็นได้ทุกอย่างเอ้า
ยังไม่ได้เวลา
เริ่มต้นคำถามข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับรับรองวันนี้มันแน่ๆเลยครับ
คำถามรู้เป็นการทดสอบความรู้ในการเลี้ยงลูก ถ้าตอบถูกจะได้เป็นพ่อแม่มือใหม่เหรียญทองแดง พร้อมทุนการศึกษาสำหรับคุณลูก 5,000 บาท
ผมก็กลับมาประจำที่นะครับเริ่มต้นแบบนี้สำหรับข้อแรกเลยน้องวัย7 เดือนใช่ไหมครับน้องอิมจริงๆแล้วพ่อโก้ครับต้องถามนิดนึงว่าเด็กวัย7 เดือนเนี่ยอาหารเสริมนอกจากนมแล้วเนี่ยมีความจำเป็นไหมครับ
บ้านนี้เขาท่าทางจะเสริมหนักเหมือนกันนะดูจากน้องตัวใหญ่มาก
ครับ กิโลแล้วนะครับตอนนี้น้อง7 เดือน
ท่าทางจะทานเก่งนะ
9 โล 3 ค่ะ
9 โล 3 7เดือน
9 โล 3 โอ้โหนะฮะก็ถือว่าเสริมได้ค่อนข้างแน่นก็อาจจะเป็นพวกผลไม้ครับก็ถ้าโบราณเลยสมัยก่อนก็จะมีกล้วยนะครับแล้วก็มีพวกน้ำส้มนะครับน้ำผลไม้สดต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็น
ครับ
ค่ะ
อาหารเสริมให้กับเขาได้ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะ ในส่วนของอาหารเสริมเนี่ยจริงๆก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 4-5 เดือนขึ้นไปนะคะ
ครับ
ก็ทานนมคุณแม่แล้วก็มาค่อยๆเริ่มอาหารเสริมเพราะฉะนั้นอาหารเสริมช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นผลไม้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็พอโตขึ้นเราก็จะ
ครับ
มี
เนื้อสัตว์
ให้สารอาหารมากขึ้นครบถ้วนเพราะว่านมเขาจะค่อยๆน้อยลงละเดิมเขาจะทานนมเป็นหลักตอนหลังนี้เขาจะเริ่มเป็นอาหารเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้มีหมู่อาหารครบถ้วน
ค่ะ ใช่
ครับ
คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแต่เวลาเราเริ่มอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยแพ้ได้เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มเนี่ยต้องค่อยๆเริ่มทีละอย่างนะคะไม่ใช่แบบว่าเป็นข้าวต้มหมูสับใส่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทีเดียวเลยต้องค่อยๆอะไร
ตื่นเช้ามาเป็นก๋วยจั๊บเลยลูกโตแล้ว 8 เดือน
ค่ะอาจจะต้องค่อยๆเริ่มทีละอย่างแล้วก็ดูสัก 2-3 วันก่อนว่าเขามีแพ้ไหมมีปฏิกิริยาไหมแล้วค่อยเริ่มอย่างอื่นเข้าไปนะคะ
ใช่
และทางด้านครอบครัวนี่มีอาหารเสริมให้กับน้องอิมบ้างยังครับ
ก็เริ่มมีแล้วค่ะก็จะเป็นผลไม้อาจจะมีองุ่นคือเอาเม็ดออกก่อนแล้วก็ให้เขาลองได้เรียนรู้วิธีการดูดจากเนื้อข้างในว่ามันเป็นยังไง
ครับ อืม ได้ได้
แล้วก็จะมีน้ำส้มส่วนข้าวเนี่ยเริ่มทานแล้วแล้วก็มีใส่เนื้อปลาบ้าง
ทุเรียนมีไหมทุเรียน
ค่ะ ทุเรียนคงยังค่ะต้องรอสักพักนะคะ
โอ้โหทุเรียนเนี่ยคุณพ่อเล่นเองนะคะ สัก2 ภูแล้วตบด้วยมังคุดสักโลหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คำถามรู้วันนี้เกี่ยวกับอาหารเสริมประเภทปลา ถึงแม้ว่าปลาจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่ไม่ใช่ว่าปลาทุกชนิดที่เด็กอายุต่ำกว่า 1 ปีจะรับประทานได้ ซึ่งพ่อแม่มือใหม่ทุกคนต้องระวังด้วยนะครับ
คำถามรู้ ขอถามพ่อแม่มือใหม่ว่าสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า1 ปี ควรกินปลาชนิดใด กอไก่ปลาแซลมอน ขอไข่ปลาช่อน
เขาว่าปลาแซลมอนว่ะ
จริงๆเขาก็คิดว่าปลาแซลมอนนะแต่ว่าปลาช่อนก็เนื้อหวานๆนะ
เออ เหรอ
อย่างปลาแซลมอนนะคะณตอนที่ท้องเนี่ยค่ะจะมีประโยชน์กับเด็กมากมีโอเมก้า3คิด
ปลาช่อนก็มีโอเมก้านะ
ตัวเองเคยดูข้อมูลแล้วเหรอ
วันนั้นอ่านเจออยู่
ปลาช่อน
ปลาช่อนมีโอเมก้า
ครับผม
เพราะว่าปลาช่อนเนี่ยจะมีแขนออกมาแล้วก็จะใส่ไว้มองนาฬิกาว่า
ใช่ใส่โอเมก้าครับดูเวลา
อ๋อละฮะอ๋อโอเมก้า3โอเมก้า3
จริงๆปลาช่อนน่ะก็เป็นแบบสมัยโบราณไงเขาก็อาจจะแบบมีใส่ให้ลูกหรือเปล่ารุ่นปู่ย่าตายาย
แต่ปลาแซลมอนมันมีสีเด็กชอบป่ะ
คือเหมือนเขาโฆษณาเยอะอะเหมือนเดี๋ยวนี้คำว่าเออผสมโอเมก้า3โอเมก้า3อะไรแล้วมันเหมือนมีคุณประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
เพราะในนมมันก็มีใช่ไหม่
ใช
ใส่เนื้อปลาใช่ไหมเออ
เออแต่เขาคิดว่าปลาแซลมอนนะ
ผมไม่เหมือนเค้กปลาช่อนนะ
ไม่ใช่หรอกนั่นแม่ลา
เออ
พ่อไปถึงสิงห์บุรีซะแล้วแป๊บเดียวโผล่ไปเค้กปลาช่อน
เค้กปลาช่อน
นี่ปรึกษากันเลยถูกจับได้แล้วนะเนี่ย
ครับ
ก็แล้วแต่เธอ
คุณพ่อเล็กทำเสมือนแบบนี้เคยมีประสบการณ์มาก่อนใช่ไหมล่ะครับ
โดนจับได้บ่อยชิน
นี่อีกนิดเดียวนะให้ฝ่ายป๊อปเอาไฟมาอย่างนี้เลยนะเหมือนพูด CIA นะจะยอมรับแบบว่าปลาช่อนหรือปลาแซลมอน อ้าวคำตอบชิงเหรียญทองแดงคือ
ปลาแซลมอนค่ะ
ปลาแซลมอนครับ
ตอบมาแล้ว ปลาแซลมอน ผิดครับ แต่ก็ถือว่าเป็นข้อที่ยากในการตัดสินใจตอบมันเบียดกันมาด้วยข้อมูลทำไมนะครับถึงต้องเป็นปลาช่อน
จริงปลาเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญแล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะคะแต่ว่าในเด็กเนี่ยน้อยกว่า1ปีเนี่ยเราจะเรื่องกลัวเรื่องการแพ้ ปลาทะเลเนี่ยอาจจะมีอาการแพ้ได้คือได้ยินจริงๆคุณแม่ก็พูดอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ครับ
ปลาช่อนมีโอเมก้าเห็นห่วงเรื่องโอเมก้า3นะคะนมทั้งนมแม่หรือนมผสมก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีโอเมก้าอยู่แล้วระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำตอนนี้ก็คือยังกังวลใจเรื่องการแพ้
ค่ะ ค่ะ
ของปลาทะเลนะคะให้หลังขวบหนึ่งน่าจะดีกว่า
ถือว่าเป็นอาหารเสริมที่ดีนะครับเพราะว่าการเป็นปลาเนี่ยจะย่อยง่ายด้วย
ค่ะใช่
นะครับยังให้คุณค่าทางด้านอาหารด้วยนะครับแต่ว่าตอนที่เราทำอาหารเสริมเนี่ยก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องของรสนิดหนึ่งนะครับอย่าให้รสจัด
ค่ะ
บางทีบางท่านก็มือหนักคุณแม่ทานเค็มคุณพ่อทานเค็มหูใส่ซะเค็มเลยบางทีอวัยวะนะครับต่างๆของน้องเนี่ยก็ยังไม่เจริญเติบโตแล้วก็ยังไม่ทำหน้าที่เต็มที่พอนะครับหรือไม่เนี่ยก็อาจจะทำให้เขาติดรสชาติแบบนั้นเนี่ยไปจนโตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอาหารเสริมให้กับน้องเนี่ยต้องค่อนข้างระมัดระวัง
สรุปข้อแรกพ่อแม่มือใหม่ชิงเหรียญทองแดงนะครับตอบไม่ถูกก็เลยยังไม่ได้ไปแต่ยังเหลืออีก2ข้อมาลุ้นกันในข้อที่2นี้นะครับว่าจะเจออะไรบ้างขอให้โชคดี
คำถามดูจะมีสิ่งของมาให้พ่อแม่มือใหม่ดู ถ้าตอบถูกจะได้เป็นพ่อแม่มือใหม่เหรียญทองแดง พร้อมทุนการศึกษาสำหรับคุณลูก 5,000 บาท
มาถึงข้อที่2เป็นคำถามดูเราก็จะมีของมาให้ดู2ชิ้น อยู่ด้านหน้านี้แล้วเห็นอะไรบ้างครับ
ข้อครับ
คอกแล้ว
ก็อันนี้เป็นรถหัดเดินอะน่าจะประมาณนั้นนะคะ
คิดว่า2สิ่งนี้น่าจะเกี่ยวอะไรกับคำถามได้บ้าง
ถ้าตามวัยน้องแล้วนะคะน่าจะเริ่มยืนแล้ว
อันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมนะ
อันไหนเหมาะสมแบบความซนความอะไรของเด็กเนี่ยพอเริ่มยืนได้เริ่มอะไรได้เขาก็จะเริ่มไม่อยู่นิ่ง
เคยลองนั่งไหมครับ
น่าจะเคยมั้งคะแต่นานมาแล้วใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆแต่สังเกตนะครับคุณพ่อจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้นี้มากเลย
ไม่กล้าครับอันนี้
ใช่
เพราะเข้าไปแล้วกลัวออกไม่ได้
ถ้าเข้ามาแล้วคงล็อกเอาไว้เลยอะค่ะ
นี่ ล็อกด้วยของไม่ได้ต้องล็อกด้วยใจ
ล็อก ล็อก เข้าไปแล้วอยู่ในนั้นเลยไม่ต้องออกมา
คุณแม่อย่าใช้อารมณ์จริง
เนี่ยชอบอย่างเงี้ย
ว่าเข้า ลงไปแล้วเลยนะ
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่คงเคยเห็นของสองสิ่งนี้ครับ และบางบ้านก็มีใช้กันด้วยใช่ไหมล่ะครับคำถามดูของเราวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ฝึกเดินนี่แหละครับ
คำถามดู ขอถามพ่อแม่มือใหม่ว่าอุปกรณ์ในข้อใดเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับเด็กในการฝึกหัดเดิน กอไก่ ข้อกั้น ขอไข่รถหัดเดิน
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปหาหมอ
ใช่
ใช่หมอบอกว่า
แล้วคุณหมอ
อย่าไปซื้อรถแบบเนี้ยให้ลูกเล่น เพราะว่าเด็กแถวบ้านน่ะล้มแล้วก็หัวฟาด
ใช่ค่ะหน้าทิ่ม
ครับ
speed เร็วไปนิดนึงค่ะ
ฮะ
หน้าทิ่มตูดโด่งนี่แต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ครับแล้วตัดสปริงข้อหนึ่ง
ใช่ครับ
หน้าใสหลังดำด้วย
ครับโอ้โห
แหมนั่นมันสไตล์การแต่งรถแล้วล่ะครับคุณแม่
ถ้าเหมาะสมนะผมมองว่าอันนี้ผมเชื่อหมอเพราะว่าหมอเขาบอกว่าอันนี้อย่าไปซื้อลูกเล่นเลยจำรู้แฟนผมได้ยินหรือเปล่าเป็นว่าไงล่ะ
ไม่รู้มันมีข้อมูลมาเรื่อยๆในอินเทอร์เน็ตก็มีข้อมูลมาว่าการใช้รถหัดเดินกับเด็กจริงๆจะไม่ได้ว่าช่วยให้เด็กหัดเดินได้อาจจะทำให้
มีหันมาส่งสายตา
ใช่นั่นนะ
ก็พยายาม ถ้ามีกระพริบตาให้นิดนึงคือจะรู้เลยค่ะว่าไม่ใช่ ก็คิดเหมือนกันว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดว่า ok ตรงเนี้ยดูยังไม่ปลอดภัยหรอกค่ะเพราะว่าพื้นยังไม่มีการรองแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อไปติดตั้งที่บ้านเราก็ต้องมีพื้นรองให้เขาคือช่วงนี้น้องอิมเริ่มยืนแล้วเริ่มเกาะทุกสิ่งทุกอย่างยืน
พื้นใช่ไม่มีนวมไม่มีอะไร ที่บ้าน
เอ้า คำตอบชิงเหรียญทองแดงคือ
กอไก่ครับ
ข้อ
ตอบมาแล้วกอไก่ข้อกั้น กอไก่ข้อกั้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ เป็นพ่อแม่มือใหม่เหรียญทองแดง
รถหัดเดินเนี่ยที่เราไม่แนะนำให้ใช้กับสำหรับการหัดเดินเนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุง่ายนะคะ
ครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงว่าการใช้งานให้มันได้เกิดประโยชน์เนี่ยผมเชื่อว่าทั้งสองสิ่งเนี่ยได้ใช้ประโยชน์และบางบ้านเนี่ยก็ใช้งานได้ผลคือต้องมีผู้ใหญ่นะฮะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถามถึงความเสี่ยงสองสิ่ง
คอยดูแล
ค่ะ
เนี่ยนะครับความเสี่ยงมากที่สุดก็เนี่ยแหละครับเจ้านี่แหละครับ ฮุบคลาดสายตาไปนิดเดียวนะฮะ ฮุบนะฮะตกลงไปอย่างเงี้ย
หน้าขมั่มเลยนะ
ขมำ นะครับก็คือว่าโอกาสในการที่มันจะไปได้ฟรีสไตล์มากหรือแม้แต่ลักษณะการชนเฉี่ยวชนต่างๆนะครับมันก็ปุ้งปะทะปะทะไปมาอย่างเงี้ยผมว่า
เคยมีเหมือนกันนะคะว่าเอานั่นไปชนทีวีทีวีล้มมาทับมีเหมือนกันนะ
โอ้
ก็
แต่อันนี้
ข้อกั้นเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างแล้วก็จะเห็นว่ามันมิดชิดนะคะ
ครับ
จำกัดพื้นที่นะครับ
แล้วก็ ใช่ให้เขาอยู่ในนี้เขาก็สามารถปีนเกาะยืนนะคะแล้วเขาก็เกาะเดินเกาะตามราวเดินรอบๆได้
ค่ะ อื ม
และอย่างวัสดุของข้อกั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกวัสดุที่ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ
ค่ะ
โอ้ใช่ใช่ครับ
ก็นิ่มแล้วก็เห็นไหมว่าไม่มีเหลี่ยมมีมุมอะไรที่จะโดนหัวชน
อันนี้เด็กที่ไม่สนมากถ้าเด็กสนมากมันจะมีสายไฟเสียบ220ด้วยพอโดนปุ๊บเหมือนจุลศิษย์ปาร์ค
ค่ะ
เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็จะมีพวกนะสิ่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ
ครับเป็นการใช้สัมผัส
ผิวสัมผัสให้ลูกได้ลองเล่นด้วยนะครับ
ใน จริงๆใช้ได้ตั้งแต่เล็กๆเลยตอนที่นอนแบบเบาะเขาก็สามารถเอาเขามานอนได้ติดโมบายซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มองกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะเริ่มคลานหัดคลานอยู่ก็เป็น
ครับ ใช่
สถานที่ที่เขาปลอดภัยไม่คลานไปชนไม่คลานไปตกหล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เรียบร้อยเหลืออีกข้อหนึ่งข้อนี้ครับเป็นภารกิจการทำ
ภารกิจทำถ้าทำสำเร็จจะได้เป็นพ่อแม่มือใหม่เหรียญเงิน พร้อมทุนการศึกษาสำหรับคุณลูกรวมมูลค่า 10,000 บาท
สำหรับข้อที่3นี้เป็นภารกิจภาพเล่าเรื่องกติกาก็คือมีภาพทั้งหมด6ภาพให้คุณพ่อคุณแม่ผลัดกันเล่านิทานโดยให้มีสถานการณ์ในรูปภาพนั้นอยู่นิทานที่เล่าเนี่ยนะครับเนี่ยที่เราเห็นภาพเนี่ยเล่ามาเลยว่ามีสถานการณ์ไงเกิดขึ้นโดยมีเวลาให้ภาพละ20วินาทีนะครับสลับกันถ้าคุณพ่อคุณแม่เล่าออกมานะครับได้ถูกหลักการการเล่านิทานและจบในเวลาที่กำหนดถือว่าภารกิจนี้ผ่าน เดี๋ยวเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับประจำที่ได้เลยนะครับ แล้วส่วนกระผมก็จะมาอยู่ทางด้านนี้ประจำที่เรียบร้อยเริ่มต้นด้วยกาลครั้งหนึ่งแผ่นป้ายละ20วินาทีพร้อมแล้วเริ่มครับ
ครับ ครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ ป่าหลังโรงเรียน อันนี้ น้องอิมเห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีต้นไม้เขียวๆต้นไม้เขียวๆหลังต้นไม้เขียวๆลูกเห็นไหมครับนี่จะมีโดเรมอน โดเรมอนโผล่หน้าออกมาโดเรมอนหันหน้ามองพระอาทิตย์บนพระอาทิตย์มีก้อนเมฆ แล้วมีภูเขา
อุ้ยหมดแผ่นป้ายครับป้ายต่อไปครับ
แล้วในภูเขาอะค่ะลูกก็จะมีสิงสาราสัตว์ต่างๆมีทั้งลิงช้างสิงโตพี่ยีราฟแล้วก็พี่แพนด้าค่ะคือพี่แพนด้าเนี่ยมาจากเชียงใหม่นะคะตอนนี้ไม่อยู่เชียงใหม่แล้ว
ครับพี่แพนด้าได้กลับเชียงใหม่ไปแล้วครับตอนนี้พ่อจะพาหนูเดินทางมาที่ปราสาทอันนี้เป็นแดนเนรมิตครับลูกแดนเนรมิตเก่าซึ่งตอนนี้แดนเนรมิตก็จะมีเจ้าชายน้อยๆเจ้าชายน้อยๆก็คือน้องอิมน้องอิมของพ่อพ่อพาน้องอิมมาเที่ยวเดินรอบๆปราสาท
พอน้องอิมเดินไปสำรวจในปราสาทอ้าวตายแล้วพี่ช่วงช่วงกับพี่หลินหุ้ยมาทำไมเนี่ยเอ้ากำลังทะเลาะกันอยู่เลยเราก็เข้าไปดูเลยทันทีอะทำไมเขาถึงทะเลาะกันพี่ช่วงช่วงกับพี่หลินหุ้ยครับอย่าทะเลาะกันครับพี่แย่งอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อช่วงหลินหุ้ยย่างน้องอิมนั่นเองหยุดนะ หยุดช่วงหลินหุ้ยน้องอิมบอกว่าหยุดต่อไปนี้น้องอิมจะพาช่วงหลินหุ้ยเข้าไปเดินดูในปราสาทเองแล้วก็เอางี้ถ้าไม่หยุดจะไม่ให้กิน ไผ่
เห็นไหมในที่สุดพวกพี่ๆทั้งสองคนก็ฟังน้องอิมแล้วนี่แหละครับถ้าพวกพี่ค่อยๆคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำให้ดีขึ้นพี่ก็ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วพี่สองคนก็ได้กินไผ่กันด้วยนะครับแล้วก็ได้อิ่มนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า
ไว้ฟังต่อพรุ่งนี้นะลูกนอนได้แล้ว เป็นนิทานที่ฟังแล้วแบบรู้สึกแบบแสบตัวแทนพ่อแม่มากเลยอ่ะ คือแถบ <laughs> แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้อยู่ที่ผมในการตัดสินเรามีนี่กูรูสรุปเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยสองคนคุยกันแล้วจะสอนให้ลูกรู้ว่าอะไรครับ
เก่งมากนะเนี่ย
การเรื่องการแบ่งปันนะ
ใช่การแบ่งปันการประนีประนอมค่ะใช
ก็คือใช่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกั่น
ค่ะ
เอาล่ะเป็นหน้าที่ของกูรูแล้วล่ะครับว่าจะให้ภารกิจนี้นั้นผ่านหรือไม่ผ่าน องค์คณะองค์ประชุม
ผ่านค่ะ
เย้ สรุปก็คือพ่อแม่มือใหม่เหรียญเงิน ได้รับเพิ่มอีก 5,000 บาทเป็น 10,000 บาทด้วยนะครับโอ้โหดีใจด้วย
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ด้วยค่ะ ต้องยอมรับว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เก่งมากนะ
ใช่ฮะ
ต้องขอชมต้องขอชมนะครับ
ใช้เวลา น้อยน้อยนิดเดียวเนี่ยแต่ว่าสามารถบรรยายภาพแล้วก็ทำให้น่าสนใจและยังผูกเรื่องให้มีคติสอนใจด้วยนะ
อืม
ใช่เก่งมาก
คะ เพราะว่าปกติที่เราฟังนิทานเนี่ยหลักๆก็เล่านิทานให้ลูกนี่ก็ต้องใช้ภาษาง่ายๆนะคะซึ่งง่ายไหมคุณโก้ว่าเขาพูด
ครับ ก็ง่ายๆครับเป็นภาษา
นะคะ
ไม่มีภาษาอะไรที่แบบว่าฟังรู้เลยแบบเฮ้ยเด็กฟังไม่รู้เรื่องไม่มีเลยนะ
ง่าย ก็มีบางงาน ปราสาทแดนเนรมิตอะไรอย่างเงี้ยเด็กอาจจะสงสัยว่าแดนเนรมิตคืออะไร
อ๋อ แต่พ่อขยายนะ
ว่ารุ่นไหน
แดนเนรมิตเก่าไงลูกนี่พ่อเกิดทัน
ok แล้วก็ภาษาง่ายๆน้ำเสียง
อืม
น่าสนใจเร้าใจนะคะคุณแม่ทำได้ดีมากเลย
ครับ
ครับนี่แผ่นนี้คุณแม่แบบทำได้ดีมาก
นะคะ ใช่ที่สำคัญก็คืออันนี้ต้องเป็นอุปกรณ์ช่วยก็คือสิ่งที่ให้ลูกดูนะคะมีสีสันน่าสนใจก็เก่งมากเลยที่สามารถโยงเพราะมีภาพน้องอิมอยู่นะโยงน้องอิมมาเป็นตัวละครได้เนี่ยเก่งมากๆค่ะ
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วประการสำคัญที่3ก็คือท่าทางนะคะท่าทางที่เราแสดงให้ลูกดูหรือว่าประกอบกับการเล่าเรื่องนะคะถ้าบอกว่าพูดถึงลิงทำไงนะ
โอ้โห
ร้องมีเสียงประกอบอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
มีแบบ อุปกรณ์ที่ดี
โอ้จะให้ลองด้วยเหรอครับ
โหดีมากเลย คุณหน่อยนะ ก็
นะฮะ
3องค์ประกอบนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครบ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนพ่อแม่หลายคนกลัวกังวลโอ้ยฉันขายข้าวแกงอยู่ทุกเช้าเนี่ยแล้วเย็นจะต้องมา เล่านิทานให้ลูกอีกหรือว่าเช้าฉันขับแท็กซี่อยู่เยอะกลางคืนจะมีอารมณ์ที่ไหนไปเล่าให้ฟังจริงๆประเด็นหลักผมมองว่าเป็นเรื่องของความใกล้ชิดมากกว่า
ใช่การพูดคุยกับลูกนะ
การสื่อสารการพูดคุยกับลูกเนี่ยนะครับการที่เราได้อยู่ใกล้ๆเล่าไม่เป็นไม่เป็นไรครับจริงๆเล่าให้ฟังก็ได้เมื่อเช้านี้แม่ทำแกงกะทิแล้วแกงกะทิก็คือมันคุยสามารถคุย
ค่ะ
เอาเรื่อง
เรื่อง
ค่ะ
อื่นมา
ทั้งวัน
ที่
ตลอดทั้งวันได้เพื่อให้เขาได้ฟังเสียงเราแล้วก็อยู่ใกล้ๆตัวเรา
ค่ะ ค่ะก็จะมีหนังสือตัวอย่างนะคะแล้วก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากอ่านหนังสือนะคะเป็นการฝึกให้เขารู้จักรักการอ่านนะคะอันนี้ซึ่งสำคัญมาก
ครับ ใช่ ครับ
ช่วง Happy Moment รางวัลรักจากลูกมีเรื่องราวอบอุ่นของครอบครัวหิรัญพฤกษ์มาแบ่งปันกันนะครับ
เวลาที่เขายังเล็กอยู่อย่างเงี้ย happy moment ที่เขาจะทำให้แม่เนี่ยคงจะยังทำอะไรมากไม่ได้อะนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าพัฒนาการของเขาต่างหากที่ทำให้เรารู้สึกดีใจชื่นใจ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ พอเขาเริ่มพูดได้เป็นคำๆแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขารู้ศัพท์เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนหรือว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายอะค่ะ ตุ๊กเคยถ่ายวิดีโอไว้ได้ครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นคลิปวิดีโอหูตาจมูกปากของเขาอะค่ะ ก็เราจะบอกว่าหูอยู่ไหนตาอยู่ไหนจมูกอยู่ไหน เขาก็จะชี้ได้หมดเลย พอถ่ายคลิปนี้ได้เนี่ยเป็นความภูมิใจของตุ๊กมากๆ เพราะว่าคลิปนี้คุณพ่อก็ภูมิใจอัพขึ้น YouTube เอามาเปิดดูเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะขำแล้วก็ตลกกับความน่ารักของเขาอะค่ะ
มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และแนะนำรายการได้ทางอีเมล dadmom@thaipbs.or.th หรือทาง Facebook พ่อแม่มือใหม่ของเราครับ สัปดาห์นี้เรามีของเล่นเสริมพัฒนาการชุดผักผลไม้มอบให้ 3 รางวัลสำหรับเรื่องราวที่ได้รับคัดเลือกประจำสัปดาห์ ประกาศรายชื่อเสาร์หน้านะครับ และนี่คือรายชื่อผู้ได้รับรางวัลจากสัปดาห์ที่แล้ว ยินดีด้วยครับ
และเวลาก็หมดลงแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ นะครับ แล้วก็ขอบคุณกูรูของเราด้วยนะครับ สวยใสเหมือนเดิมหล่อด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ และติดตามกันได้นะครับ ส่งข้อความส่งความคิดเห็นคิดถึงผมส่งมาได้นะครับ ที่ dadmom@thaipbs.or.th นะครับ และส่งมาได้อีกเหมือนกันกำลังเห่อมากฮิตมากเลย
ที่ไหนทางไหน
Facebook พ่อแม่มือใหม่ แล้วก็ที่สำคัญต้องกด
ไล
ไลค์ ไม่ได้โกรธกันนะ แต่ให้กดไลค์นะครับ เจอกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 18:30 น.แบบนี้กับรายการดีๆ พ่อแม่มือใหม่ ลาไปก่อนไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
วันที่มีเธอ ใจ ก็เป็นสุข แม้ทุกเรื่องราวยังไม่เข้าใจ ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันคงจะไกล
พ่ อเต้นไม่เป็นหรอครับ
เราจะไปให้ถึง แม้ยังไม่แต่ใจไม่เต็มร้อย พ่อแม่มือใหม่